กราบสวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระรอกคลาสสิกค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตน้องกระรอกที่มีอยู่หน้าร้านนะคะ ตอนนี้นะคะร้านของเรามีกระรอกหลักร้อยให้ดูแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าตอนนี้นะคะ หน้าร้านของเราที่จตุจักรเปิดเสาร์อาทิตย์แล้วนะคะ ใครจะไปดูก็ได้นะคะ ก่อนที่จะมาอัปเดตกระรอกนะคะ ก็จะให้ดูนี่นะคะ ก่อนที่เราจะลงน้องกระรอกชุดใหม่ทุกครั้งเราจะซักผ้าและทำความสะอาดถาดทุกครั้ง เพื่อสุขอนามัยที่ดีนะคะ และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกระรอกให้ดูนะคะว่ามีถูกๆตัวไหนบ้าง เริ่มต้นนะคะก็คือน้องกระรอกสวน อันนี้จะเป็นรูปตัวอย่างกระรอกสวนตอนโตจ้ากระรอกสวนนะคะ ตอนนี้ก็จะมีเริ่มต้นก็คือไซส์ใกล้ลืมตาอยู่ที่ตัวสามร้อยห้าสิบบาท และอันนี้นะคะไซส์เดือนครึ่งนะคะ ก็เหมาะกับมือใหม่นะคะ ไซส์นี้นะคะ ตอนนี้อยู่โปรโมชั่นค่ะ หน้าร้านขายอยู่หกร้อยเก้าสิบ ตอนนี้นะคะ ถ้าใครซื้อในเน็ตอยู่ที่ตัวละห้าร้อยเก้าสิบบาท คู่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแดงท้องขาว แดงท้องขาวนะคะ ตอนนี้ก็หลักร้อยแล้วนะคะ ไซส์เดือนกว่าๆค่ะ เหมาะกับมือใหม่นะคะ น้องน่ารักนะคะ น้องลืมตาแล้ว อายุเดือนกว่าๆ ตัวละ แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ถือว่าถูกมากแล้วนะคะ ตอนนี้จากที่เดือนที่แล้วยังหลักพันกว่าบาทอยู่เลยนะคะ ซึ่งน้องนะคะก็จะมีทั้งผู้ทั้งเมียนะคะ ใครชอบก็ทักมาได้เลย ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะน้องเป็นน้องเทาภูเขา เทาท้องขาวใส่ถุงเท้าดำสี่ข้างเลยนะ อ้วนตับเป็นลูกโทนนะคะ อันนี้ก็ไซส์เดือนกว่าๆเหมือนกัน ตัวนี้จะอยู่ที่ตัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ อาจราคาแรงกว่าแดงแต่น้องมีความสวยและอ้วนจ้า ต่อไปนะคะ อันนี้ไซส์เหมาะกับมือใหม่มากๆ อันนี้นะคะ ใครชอบแบบเริ่มหัดแทะผลไม้เองได้แล้ว อันนี้คือลูกโทน ตัวนี้เป็นเทาท้องขาวนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้า ตัวนี้อยากจะบอกนะคะว่าสวยมาก ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทาท้องขาวเหมือนกัน อันนี้นะคะก็จะเป็นเทาออกควันบุหรี่หน่อยๆนะคะ ก็มีความน่ารัก ใครชอบนะคะ สไตล์นี้นะคะ ไม่ควรพลาด อันนี้เหมาะกับมือใหม่ค่ะ ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทจ้า สวยและน่ารักมาก ตัวนี้นะคะจะเป็นเทาภูเขาค่ะ ตัวนี้มีความน่ารักขนนุ่ม ตัวนี้เป็นสายภูเขาแท้นะคะ สีออกคือนวลๆและก็โครงสร้างใหญ่เป็นลูกโทนอ้วนนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวโปรโมชั่นนะคะ ก็คือไซส์ลืมตาแล้วเดือนกว่าๆทั้งนั้นเลย น้องกระรอกเทานะคะ ก็จะอยู่ที่ตัว หนึ่งพัน บาท และน้องกระรอกแดงนะคะ ก็อยู่ที่ตัวละ แปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ราคานี้ ถ้าใครชอบนะคะ สามารถแคปมาแล้วก็มาทักแชทหาได้นะคะ เนื่องจากจะเข้าสู่ช่วงปีใหม่แล้วนะคะ กระรอกก็อาจจะยังมีไม่เยอะนะคะ แต่ที่ร้านเราพยายามขายถูกก็เพื่อจะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับลูกค้าทุกคน หวังว่าทุกคนจะรับพิจารณาร้านกระรอกคลาสสิกไว้ในดวงใจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ หวังว่าทุกคนจะสนใจและรักในร้านของเรานะคะ ร้านของเรายินดีต้อนรับทุกคนเสมอ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย